สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ปอบช่องบ่าว ตจวครับ นี่ก็เช้าวัน จันทร์ที่ 4ครับผม บ่าว ตจวได้ขนของมานี่ครับ ขนของฝากมาให้พี่น้องฝั่งลาวครับผม บรรยากาศ 3 โมงเช้าแล้วครับ บ่าว ตจวออกบ้านก็ ตี 4ครับมาฮอดนี่ 8:40นะครับ เบิ่งบรรยากาศครับเงียบเชียบแบบใดก็เบิ่งครับ นี่ช่องเม็กครับผม บรรยากาศช่องเม็กครับ บ่าว ตจวสิย่างไปเบิ่งด่านนี้ครับ เป็นจั่งใด ดอกไม้ข้างทาง ร้านค้าร้านขายครับพี่น้อง สิย่างไปตม.ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ อันนี้ผมก็บ่รู้เด้อครับว่าเพิ่นสิให้เข้าบ่ให้เข้าผมสิขนของไว้จั่งใดไปจั่งใด ผมพามาเบิ่ง มันสิมีพวกรับเข็นรับหามคือกันครับ แต่เพิ่นสิเข็นเข้าไปจั่งใดมาจั่งใด รอ พี่น้องฝั่งลาวผมย่างมาเข้า ครับตะกี้ก็ผ่านทางนี้แหละครับขึ้นไปในตม.ครับพี่น้องอันนี้ ทางรถเข้า อันนี้ก็เป็น ศุลกากรหม้องรถออก นี่ครับ ด่านตม.ช่องเม็กเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ ทางนี้น่าจะเป็น ฮะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศโดยรอบๆ ก็ข้ามไปครับ บ่าว ตจวบ่ได้ข้ามหยังครับพี่น้อง ทางลงมา ลงทาง นี่คือทางโค้ง จุดยูเทิร์น มีทางกลับ นั่นทางเข้ามาครับพี่น้อง เงียบเหงาครับผมตลาดเช้า รถล้อ นี่นะครับ บรรยากาศด่านนะครับผม ถามก็สิไปถามเงินมึง นี่ครับเบิ่งครับ ด่านช่องเม็กตอนเช้าๆ ลูกแบบพี่ชายเพิ่นออกมาครับผม แต่กี้ก็ คนหลายเด้อครับเดี๋ยวนี้บ่มีคนครับ เงียบเหงาครับ มีแต่รถบรรทุกรถ10ล้อครับเข้าออกเข้าออกอยู่นี่ครับ อยู่นี่มันแผ่นดินไทยอยู่เดะนะครับ มันไปหั้นมันอยู่แผ่นดินนั่น
ใช่
กำลังเปิดให้รถเข้านะครับผม นี่ครับบรรยากาศเป็นเช่นนี้นะครับ ย่างเข้าย่างออกธรรมดาครับ ฆ่าเชื้ออย่างดีนะ พวกนี้แหละที่จุ่มขนของเขา
นั่นนะ เอาขามันก็บ่หันนะ
พวกนี้นะพวกขนของไปส่ง มีฮอดหมาตรวจเด้คิดกัน มีฮอดหมาตรวจรถว่ะคนยาบ้าบ่สิว่าล่ะ เห็นว่าเขาก็บ่ขนดอก นี่ครับ บรรยากาศจั่งซี้แหละครับ ช่องเม็กตอน3 โมงกว่าๆครับผมบ่คึกคักคือเก่าครับผม รถก็บ่หลายครับ ด่านศุลกากรช่องเม็กนี่ครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งครับบรรยากาศเช้าๆของนี่ของฝากจากไทยกับของฝากจากลาวสิเป็นไงครับ ครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจนะครับ สวัสดีครับ